สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC นี่ก็นานแล้วนะที่พี่ไม่ได้ทำกุ้งจ๋อมทิพรสเนาะทุกคน เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพี่ไปหาไอ้น้ำปลาทิพรส <laughs> ไม่ได้ค่ะ FC แค่เมื่อวานนี้พี่ก็ไปไอ้เข้าร้านไทยนะคะ FC แล้วก็ได้ทิพรสมาสองขวด ก็เห็นมีอยู่สองขวด พี่ก็เอามาทั้งสองขวดเลยนะคะ เพราะว่าพี่จะเอามาทำกุ้งจ๋อมทิพรสของเรานะคะ ก็คือนี่ค่ะ นี่ก็น้ำปลาทิพรสเนาะแล้วก็ภาชนะของเรานะคะ ก็คือพลาสติกนะคะ FC นี่เป็นโหลเนาะโหลพลาสติกนี่เนาะก็มันก็เป็นโหลของอะไรนะ ของไอของกุ้งค่ะเนาะนี่ของกุ้งพี่ก็เอามาแล้วก็พี่ก็ใช้อันนี้เลยที่ไปกล่ำดองแล้วพี่ก็เอาใส่เนาะทีนี้กล่ำดองก็หมดแล้ว พี่ก็เอามาใช้กับไอ้กุ้งของเราต่อค่ะ แล้วก็ล้างกุ้งเสร็จไอ้น้ำก็ยังไม่สะเด็ดค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราหันไปดูกุ้งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ FC พี่ก็ล้างกุ้งแล้วนี่ก็กุ้งก็เอาออกมาจากช่องฟิตนะคะ มันสะท้อนแสงนะคะ FC แต่น้ำมันหยดอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ค่ะ นี่ค่ะ กุ้งสดๆเลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหมนี่สดๆเลย นี่ ถึงแม้จะช้ำหน่อยเนาะเพราะมันอยู่ในช่องแข็งเนาะทุกคน แต่ก็สดอยู่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราไม่มีกินเราก็ต้องอาศัยแบบนี้เลยค่ะ มันถึงจะได้กินเนาะทุกคนถ้าจะชอบเนาะพี่ก็เอามาแช่ไว้นะ ตอนที่หน้าร้อนเนาะทุกคน หน้าร้อนตอนที่พี่จะกลับเมืองไทยนะคะ FC พี่ก็ได้หากุ้งไว้เนาะแล้วก็พอพี่พี่ชอบกินเอออาหารแบบอีสานอีสานเนาะเพราะพี่เติบโตมาแบบอีสานเนาะทุกคน พี่ก็ชอบกินกุ้งจ่อมเปรี้ยวๆนะทุกคน และนี่เราก็จะทำกุ้งจ่อมทิพรสกันนะคะ นี่ทิพรสก็อยู่นี่แล้วนะคะ อยากโฆษณาให้เขาเขาไม่ได้สนับสนุนเรา ก็มันถึงได้ขึ้นชื่อว่ากุ้งจ่อมทิพรสนะคะ FC พี่เคยลองเอาน้ำปลาปลาหมึก มาดองแล้วนะคะ FC มันก็ไม่เป็นให้นะคะ มันไม่เป็นให้ไม่รู้มันเป็นอะไรนะคะ FC พี่ดองมาสองครั้งแล้ว มันเน่าเสียหมดเลยนะคะ FC ทีนี้ก็เข็ดเลยเพราะว่าเสียดายกุ้งเนาะแล้วก็เสียดายทั้งน้ำปลาด้วยนะ เพราะว่าน้ำปลาที่เมืองไทยนี่ไอ้ที่เอามาขายที่เขาเอามาขายที่นี่นะคะ FC มันไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ FC นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องรอให้น้ำสะเด็ดอีกหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ FC นี่เดี๋ยวพี่ก็จะทำเอ่อกุ้งจ่อมทิพรสนะคะ ก็วิธีง่ายๆนะ FC วิธีง่ายๆ รอให้เกิดกุ้งที่เราเอาเข้าน้ำแข็งนี่ให้มันน้ำมันออกหมดจริงๆก่อนนะ ต้องให้น้ำออกหมดจริงๆนะก่อนนะคะ เอฟ ซี แต่พวกสารงสาหร่ายเนี่ยเราก็สามารถที่จะกินได้นะ เพราะสาหร่ายพวกนี้มันกินได้ แต่ทางที่ดีก็เราก็เดี๋ยวเกิดมันทำแล้วไม่เป็น เราก็จะโทษว่า กุ้งเราสกปรกนู่นนี่นั่น สาหร่ายมันเยอะนู่นนี่นั่น มันจะทำให้กุ้งไม่เป็น เพราะว่าน้ำปลามันจะไม่พอก็จะว่ากันไปเนาะต่างๆนานา ทางที่ดีก็คือกุ้งต้องสะอาดค่ะ เอฟ ซี มันไม่ใช่กุ้งที่เราเอาไอ้นั่นไปดักเนาะ มันถึงจะสะอาด เพราะเราไปตักเอามันก็ต้องมีทั้งสาหร่าย มีทั้งหอย มีทั้งอะไรนะ เราต้องมาเลือกออกก่อน แต่พี่คิดว่าพี่เนี่ยสะอาดสุดๆเลยค่ะ พี่ล้างจนพี่สาวพี่บอกว่าเล่นจนกุ้งช้ำหมดเนาะ แต่เพื่อความสะอาดและก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามันมันเป็นน้ำทะเลนะคะ เอฟ ซี มันไม่ใช่น้ำจืดเหมือนบ้านเรานะ กุ้งบ้านเราจะเป็นกุ้งน้ำจืด กุ้งตามสระกุ้งตามหนองเนาะ แต่ที่นี่มันเป็นน้ำทะเลนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ และพี่ก็เลยจะทำกุ้งจ่อมทิพรสค่ะทุกคน เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ รอให้กุ้งมันสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งยังออกไม่หมดค่ะ เอฟ ซี ต้องรอให้น้ำแข็งออกหมดก่อนนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็มาใส่กุ้งลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่พี่ก็จะใส่เข้าไปเลยนะ นี่ใส่เข้าไปเลยค่ะ เอฟ ซี นี่หมดแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาทิพรสใส่เลยค่ะ อื้อหือต้องใช้ฟันแหมลืมเปิดไหม เราเอากุ้งใส่กุ้งให้แน่นก่อนก็ได้นะคะ เอฟ ซี อัดกุ้งลงไปก่อนนะ เออ มันต้องอัดกุ้งลงไปก่อนนะคะ เอฟ ซี ต้องให้กุ้งแน่นๆเลยนะคะ นี่ต้องใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะทิ่ม เพราะว่ากุ้งบ้านเขานี่ ไว้ใจไม่ได้นะคะ กุ้งบ้านเขานี่หนวดแข็งแรงมาก หนวดยังกับเข็มเลยนะคะ เอฟ ซี นี่อัดเข้าไปเลยค่ะ โอ้โห พี่นึกว่ากุ้งเยอะ แต่พอใส่ลงไปแล้ว นิดเดียวแต่ก็ยังเห็นอยู่ว่ามีน้ำอยู่นะคะ นี่ เอฟ ซี มันยังมีน้ำอยู่นะคะ มันยังไม่สะเด็ดน้ำเลย นี่ ต้องให้มันสะเด็ดน้ำจริงๆเลยนะคะ เอฟ ซี กุ้งเราจะได้ไม่เน่านะคะ เดี๋ยวพี่เอาน้ำออกแป๊บหนึ่งก่อน นี่เห็นไหมคะ เอฟ ซี โอ้ย นี่ ต้องเอาน้ำออกก่อนค่ะ นี่เห็นไหมคะ เอฟ ซี น้ำหยดลงมาเยอะเลยนะ นี่เลยค่ะที่ทำให้กุ้งเรา มันชะมันได้กินช้าค่ะ แล้วก็กุ้งเราจะจะเน่าได้นะคะ เอฟ ซี มันต้องเอาน้ำเพราะว่าน้ำมันนี้มันเป็นน้ำแข็งนะคะ ไม่ใช่น้ำในตัวกุ้งนะคะ เอฟ ซี น้ำที่เราแช่ช่องแข็งนะคะนี่ ต้องเอาออกให้หมดเลยค่ะ เมื่อกี้พี่ก็นึกว่าน้ำมันออกหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี น้ำมันก็ยังไม่ออกหมดเนาะ เพราะว่าเราตะแกรงเรานะมันรูนี่เนาะ รูมันถี่เนาะ มันก็เลยทำให้น้ำไม่ไหลออก โอเคแล้วเราก็อัดกุ้งลงไปใหม่ค่ะ เอฟ ซี อัดเข้าไปเลย โอ้ย เห็นหรือเปล่าเนาะ นี่อัดเข้าไปเลยนะคะ นี่ ถ้าน้องๆที่เพิ่งหัดทำนะคะ คุณก็ไปซื้อกุ้งมาแค่ขีดเดียวก็พอนะคะ ขีดสองขีดเนี่ย คุณลองทำดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไม่อาจจะเราจะไม่เสียดายกุ้ง แต่เราจะเสียดายน้ำปลาเราใช่ไหมคะ เราต้องลองก่อนค่ะ ตอนที่คุณไอ้มือใหม่ต้องลองก่อนนะคะ ก็ต้องอย่าเอากุ้งเยอะ เราก็เสียดายทั้งกุ้งนั่นแหละพูดถึงแหมวันเอ้ย เพราะว่าเด็กๆเขาก็ไม่ได้ไปหากุ้งเดี๋ยวเขาซื้อกุ้งมา นี่ค่ะ แล้วก็ต้องพลาสติกเป็นต้องวัดไอ้อะไรนะ อันเนี้ยต้องเป็นพลาสติกนะคะ เอฟ ซี ต้องเป็นพลาสติกเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี นี่อัดเข้าไปแล้วก็ต้องดูว่าน้ำมันยังไม่หมดใช่ไหม เพราะว่าเวลาเราอัดนี่น้ำมันจะออกนะไอ้น้ำหมดแน่นอนค่ะ ก็อัดเข้าไปแล้วเราก็บีบทิพรสลงเลยค่ะ เอฟ ซี นี่บีบให้มันท่วมกุ้งเลยนะ หรือเลยกุ้งเลยนะคะ ต้องเลยให้ตัวกุ้งหน่อย เพราะว่าบางทีกุ้งมันจะลอย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีอีกทีหนึ่ง เราจะต้องพอเราใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ ท่วมตัวกุ้งแล้วนะคะ เราไม่แน่ใจนะคะ เราก็เอามือกดกุ้งลงไปเลยค่ะนี่ เห็นไหม เห็นไหม เอฟ ซี นี่เราจะต้องกดกุ้งลงไปเลยค่ะ เราจะได้เห็นว่า นี่น้ำมันท่วมนะ น้ำมันท่วมจริงๆนะนี่ นี่ ต้องกดกุ้งลงไปเลย นี่ แค่นี้ก็เสร็จค่ะ เอฟ ซี แล้วเราก็ปิดไว้ แล้วก็เอาไปไว้ที่บรรยากาศอากาศ อุ่นๆนะคะ หรือว่าก็ร้อนเหมือนร้อนร้อนจัดก็ได้นะ แต่บ้านเรานี่มันร้อนจัดอยู่แล้วเนาะเมืองไทยน่ะ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาไปตากแดด แต่พี่เนี่ยจะต้องเอา ไปตากแดดค่ะ เพราะว่ามันจะได้เป็นเร็วค่ะ เพราะว่าที่เดนมาร์กจะไม่มีแดดค่ะ แล้วก็จะหนาวเนาะ พี่จะต้องเอาไปตากแดดก่อน แล้วก็พอเป็นแล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นค่ะ เพื่อที่จะเก็บความเปรี้ยวไว้ ไม่ให้เปรี้ยวเกินนะคะ นี่ค่ะ ก็อัดเข้าไปเราจะรู้เลยว่า มันไม่พอค่ะ น้ำปลาไม่พอ นี่ กุ้งมันลอยขึ้นค่ะ เราต้องใส่เข้าไปอีก เราต้องบีบน้ำปลาลงไปอีกค่ะทุกคน เอาให้ท่วมตัวกุ้งนะคะ ยังไงก็ต้องให้ท่วมตัวกุ้งค่ะ นี่ นี่ พอบีบเข้าไปนี่ โอเค เพราะว่า กุ้งของพี่นี่ไม่ค่อยแห้งดีนะคะ เอฟ ซี พี่จะต้องเทน้ำปลาเผื่อ แต่ว่าอย่าเผื่อนะ อย่าเผื่อเยอะนะคะ เอฟ ซี นี่เรากดแล้วเราก็จะรู้เลย นี่ พอเวลาเรากดนี่กุ้งมันพี่มันจะอยู่ในช่องแข็งมันเลยทำให้ ไอ้มันลอยขึ้นเนาะ เพราะมันมีน้ำอยู่พี่ก็เลยนี่เห็นไหมคะนี่เห็นมือพี่ไหม เอฟ ซี โอ้ยไม่มีใครถือกล้องให้เนาะมันก็ลำบากอย่างนี้นะ นี่ค่ะก็ใส่เข้าไปเลยให้เต็มๆเลยค่ะ ก็แค่นี้แหละ แล้วก็ปิดฝาไว้เลย นี่ก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ นี่ แล้วก็เอาไปไว้ตรงที่บรรยากเอ้ยอากาศอุ่นหน่อยประมาณ ยี่สิบห้า องศาหรืออะไรก็ร้อนก็ดีเหมือนกันนะเพราะบ้านพี่ไม่ร้อนนะ พี่ก็ต้องตากหน้าต่างเลยค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าตรงหน้าต่างนี่จะร้อน
ค่ะ เอฟ ซี เมื่อเราจะตากที่หน้าต่างแล้วนะคะ เราก็ต้องรออีกประมาณสักแปดวันนะคะ แต่พี่จะรอถึงสิบสี่วันเลยนะคะ คือจะให้ไอ้กุ้งของเราเป็นอย่างเต็มที่เลยนะคะ จะได้เปรี้ยวหน่อยหนึ่งเนาะนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เราก็ตากไว้นะ แล้วก็เราก็จะ เอ่อ พอได้สิบสี่วันแล้วเราก็จะเอาข้าวคั่วลงอีกทีหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เอาข้าวคั่วลงอีกทีหนึ่ง ตอนที่กุ้งเรานี่เหลืองอย่างอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แล้วพี่ก็จะมาทำคลิปตอนที่เราชิม ว่ากุ้งจ่อมเราเป็นไอหรือไม่นะคะ หลังจากสิบสี่วันนะคะ วันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะนับจากวันนี้เลยนะคะ เราแช่เข้าเข้าไปนะคะ ก็ประมาณแปดวันถึงสิบสี่วันนะคะ แต่พี่รอให้ถึงสิบสี่วันเลย เพราะว่ากุ้งของพี่มันเป็นกุ้งที่แช่เย็นนะคะ แช่แข็ง แต่ปกติก็คือแปดวันนะคะ ถ้า เอฟ ซี น้องๆนะ ที่จะอยากจะลองดูนะ ไอ้ก็ ก็ซื้อมาแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ซื้อกุ้งมาแค่ขีดสองขีดก็ลองดูก่อนนะคะ ก็เอาไว้แค่แปดวัน ไอ้สำหรับกุ้งที่บ้านเรานะคะ แต่สำหรับพี่เนี่ยพบพี่แช่แข็งนะ พี่ก็เลยรอ สิบสี่ วันค่ะ เดี๋ยวเรามารอกันนะคะ ดูว่ามารอดูกันนะคะว่า สิบสี่ วันหรือสองอาทิตย์นะ มันจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะมาใส่ข้าวคั่วทีหลังนะคะ FC มาใส่ข้าวคั่วทีหลังนะคะ คืออันนี้คือขั้นตอนแรกนะ คือเขาเราหมักไว้นะคะ คือการหมักไว้นะคะ ก็แค่หมักกับกุ้งกับกุ้งจ๋อมทิพรสแค่นั้นนะคะ แล้วขั้นตอนขั้นที่สองก็คือไอไอไอหมักข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ต้องเอาไว้อีกประมาณสักสิบสี่วันอีกนะคะ ถึงจะถึงจะไอเอ่อชิมดูแล้วก็จะรู้ว่ามันกลิ่นมันออกมา ถ้าออกมาหอม หรือว่ายังไม่หอม ก็จะได้รู้ว่านั่นคือมันเป็นหรือไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากที่เราแช่แล้วนะคะ แล้วมาดูกันหลังจากนี้ค่ะ โอเคค่ะ เค เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วค่อยดู อี พี ที่สองนะคะ กับการที่กุ้งจ่อมใส่ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็แช่อีก แล้วก็มาชิมอีกนะคะ FC มันมีสามขั้นตอนเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ